เจ้านี่อากาศหนาว สมศรีก็หิวข้าว <laughs> ตื่นมาก็หิวข้าว ต้มยำตีนไก่เจ้า ตีนไก่นี่สมศรีจะซื้อมาเป็นกิโลนะคะ ซื้อมาเป็นกิโลแล้วก็ต้มไปเลย ต้มใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด เสร็จแล้วก็จะแยกเป็นถุง ถุงละคาบเจ้า ถุงละมื้อละมื้อ แล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้ ถึงเวลากินเราก็เอามาอุ่น เอามาต้มแหม เอามาต้มอีกทีนึง ก็คือใส่หอม ใส่กระเทียม ใส่มะเขือเทศลงไปเจ้า ใส่มะขาม ใส่ลงอย่างลงไป ใส่เครื่องปรุงลงไป นี่เจ้า ใส่มะนาวไปอีกซีกนึง แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี แค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ถ้าเราต้มไปเลย มันจะสบายเจ้า อันนี้คือวิธีของสมศรีนะคะ นี่อย่างใส่จาน ใส่จานแล้วมันมองเห็นดีเวลาทำคลิปเจ้า
มากินข้าว ต้มยำตีนไก่ ต้มยำซุปเปอร์ <laughs> ตอนเช้าๆอากาศหนาว เดี๋ยวเราจะไปเข้าป่า เหมาะเจ้า ลืมไปน้ำป่าไปไม่ได้กด <laughs> ส้มๆเผ็ดๆเหมาะ ตีนไก่นี่สมศรีต้มไว้ซื้อมาเป็นกิโลนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้ม ต้มเหมือนเหมือนต้มใส่ข่าใส่ตะไคร้อ่ะ เสร็จแล้วแล้วก็เอามาแบ่งไว้เป็นถุงเป็นถุง ถุงละมื้อละมื้อละมื้อละค่ะ เพราะว่าชีวิตเมืองนอกเนาะ จะมาต้ม เพราะว่าตีนไก่มันต้องใช้เวลาต้มเนาะ ต้มให้มันเปื่อยเนี่ย เราก็ต้มให้มันเปื่อยสักหน่อย เสร็จแล้วเราก็มาแยกใส่ถุงไว้อะ พอเราจะกิน เราก็เอามาต้มใหม่ มันสบายด้วยเจ้า เวลาเรารีบๆฟังๆอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปไหนเนี่ย เราจะมานั่งต้ม เราจะมากินมันง่ายดี ชีวิตเมืองนอก มันต้องทำงานแข่งกับเวลาเนาะ เวลาก่อนเราจะไปทำงานอ่ะ อย่างสมศรีไปทำงานตอนหกโมงเช้าเนี่ย สมศรีหิวข้าว สมศรีก็จะเอามาต้ม มันก็จะได้เร็วขึ้น เราก็แค่ เอามาอุ่นแล้วก็ปรุงเครื่องลงไป ใส่มะเขือเทศใส่ผักชีลงไปทีหลัง สบายกว่า เพราะต้องสมศรีมาอยู่เดนมาร์กแปดปี ไฟมันก็ดับเลยเจ้า ชีวิตในเดนมาร์กนั้น อาหารไปถึงกินแช่แข็งได้ เพราะไฟบ้านเปิ่มเคยดับ มันทำให้อาหารสดอยู่ตลอดเวลา บ้านเฮาอ่ะ เดี๋ยวไฟก็ดับเองนะถ้าไฟดับปุ๊บ อาหารมันก็ไม่ค่อยสดเนาะ เพราะว่ามันละลาย เนาะ อาหารถ้าเราเอาออกจากช่องฟิตแล้วเขาต้องทำให้หมดนะเจ้า ถ้าเอากลับไปเห็นมัน เอากลับไปใส่อีกมันไม่อร่อยนะคะ ของมันจะไม่สด เนี่ยเป็นถึงแยกถุง เวลาแจกอาหารน่ะคือแพ็คเป็นถุง ถุงละมือละมือละขาบอะ